ลูกหมีแนะนำตัวกับสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
น้องชื่อลูกหมีคร
ผมัชื่อน้องหมีครับ
บ กินข้าวเก่งมาก
กินข้าวเก่งมาก
หมดถ้วยเลยครับ
มุกเครื่องเลยครับ
เดี๋ยว วันนี้ไม่กินแล้วมั้ง KFC จะกินไหมครับไม่กินแล้วเนาะเพราะว่ากินเมื่อวานแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ถ้ากินบ่อยเขาบอกว่า กินบ่อยเขาบอกว่ามันจะไม่สบายอ่ะ แต่เมื่อวานกินเยอะเลยล่ะเฟรนช์ฟรายก็เยอะเนาะ
ก็เขาชอบเล่นไฟมากอะ
แล้วเมื่อคืนน้องหมีได้ลอยกระทงไหมเนี่ย
ได้
ไปซื้อเอาที่นู่นเหรอที่เขาขายที่งานเหรอครับกระทงอ่ะ
เขาไม่ซื้อไง
เมื่อคืนหัวทิ่มไหมลูกกระทงไม่ทิ่มเหรอครับ
มาถึงเขาบอก
อ๋อ
หมุนติ้ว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 
พ่อเลย
อืม
มาถึงบอกเลยของลูกหมีไม่หัวทิ
ของลูกหมีไม่หัวทิ่มเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ให้น้องดู
อ๋อ <laughs> ดีดีไม่ล้มเนาะ
ก็เหมือนแม่ตอนมันนั้นเลย
เล่าด้วย อยู่กับยายนะ
อืม
ยายน้อง
อยู่ ครับ
ตกเหมือนแม่เหมือนตรงนั้นเลยอ่ะอุ้ยใช่
เหมือนอะไรอ่ะ
ตกแม่เหมือนวันนั้นเลยอ่ะ
อืม เหมือนแมวอ่ะจำได้ไหมที่แมวตกเก้าอี้อ่ะ
จำได้ ใช่
เก้าอี้ก็ล้มอ่ะเนาะตัวนี้เนาะ
เนี่ยเอาอีเนี้ย
ก็มันมาแย่งกิน KFC ของลูกหมีไง <laughs> แล้วก็ตกเก้าอี้เลยเนาะ
มึงมาที่อย่างนี้
<laughs> แล้วก็ตกเก้าอี้เลยเนาะ ขำแมวมากเลยเนาะขำแมวมากเลยอ่ะ <laughs> มันก็ไม่เข็ดนะ
อะไรอ่ะ
ก็ขึ้นมาแย่งลูกหมีอีกนะ
ถ้าขึ้น
ก็แมวอ่ะเขาก็ขึ้นมาแย่ง
มาเยี่ยม KFC น้องหมีอีกนะ
อืม
เดี๋ยวจะจัดการเอา
จัดการเลยเนาะ
ไม้มีดมาฟัน
อืม ต้องลงโทษกันหน่อยเนาะ
ฮะ
ต้องลงโทษกันหน่อย
ใช่
อืม มันชื่ออะไรนะสองตัวเนี่ย
ตัวแม่กับตัวผู้
อ๋อไม่มีชื่อใช่ไหมเป็นตัวแมวกับตัวผู้อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวเมียกับตัวผู้
อ๋อ งั้นก็เข้าใจละ
มา
อืม
เอาเรื่องอะไร ก่อนดีนะ
เอาเรื่อง เออจะใช่ต้องเล่านิทานให้ยายฟังก่อนเพราะยายจะกลับ
เอา เรื่องอะไรก่อนดีเนี่ย
มันมีหลายเรื่องเหรอครับ
คิดไม่ออกเนี่ย
มันมีหลายเรื่องเหรอลูก
ก็มีเพลงหลายเรื่อง
เหรอ
ก็มีนิทานหลายเรื่อง
อืม
เอานิทานอะไรดีก่อนนะ เอาลูกหมูสองตัวก่อนดีกว่า
ได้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 อยากฟังเหมือนกันนะอยากฟังตั้งนานแล้วอ่ะ
กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัว แม่หมูเรียกลูกหมูมาใกล้ๆนี่ลูกที่รัก พ่อไปสร้างบ้านกันหรือยัง หมูก็บอกว่า พร้อมแล้ว ลูกหมู ก็เอา ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านฟาง ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านไม้ ลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านปูน ลูกหมู สร้างบ้านฟางเสร็จแล้ว ลูกหมูตัวที่สาม สร้างบ้านเสร็จแล้ว ลูกหมูตัวที่สี่ สร้างบ้านเสร็จแล้ว หมาป่า ก็มา หมาป่ามาบ้าน มาก่อนหมาป่ามาบ้านตัวที่หนึ่ง ไปบ้านฟาง หมาป่า ก็ มาเคาะประตู ก๊อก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  เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้นฉันจะขู่คำรามและเป่าว่ากระจุย บ้านพังแล้ว ลูกหมูไปบ้านตัวที่สองใส่เสื้อสีแดง ลูกหมูก็ไปหาลูกหมูตัวใส่เสื้อสีแดง หมาป่าก็เดินตามมา <coughs> หมาป่าก็เคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้นฉันจะขู่คำราม และเป่าบ้านกระจุย บ้านพังแล้ว ลูกหมู ใส่เสื้อสีเหลืองกับใส่เสื้อสีแดง มีบ้านใส่ คนใส่เสื้อสีหมูสีน้ำเงิน หมูก็ล็อกประตู หมาป่าก็เดินตามมาอีก ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้นฉันจะขู่คำรามเอาแล้วบอกว่ากระจุย
อ้าว ก็ไปอยู่ตรงโน้นสิ ลูกก็ไปอยู่ตรงโน้นสิครับ
แมว
หืม
แมว
ไม่ต้องไปจบคลิปตรงโน้นก่อนค่ะ จบคลิป
หมาป่าก็เหนื่อย
เออน้องต้องไปใช้ไปนั่งนั่นอ่านั่นแหละไป
หมาป่าก็เหนื่อย
เหนื่อยเหรอหมาป่าก็เหนื่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
หมาป่าก็เหนื่อย เขาเห็นปล่องไฟ
มันมี
ลูกหมูเห็นหมาป่าขึ้นไปปล่องไฟ
สรุป
ลูกหมูก็จุดไฟแล้วก็ทำน้ำเดือดรีบรีบ หมาป่าก็เห็นน้ำเดือดทันที อ้าช่วยด้วย
อืม
ฉันโดนเผา
อืม
อ้าช่วยด้วย ลูกหมู หมู ก็กลับก็มีความสุข ลูกหมู ก็สร้างบ้านใหม่ หมูใส่เสื้อสีเหลืองกับสีแดงสร้างบ้านใหม่ เรื่องนี้ก็จบแล้วครับ
อ๋อเรื่องนี้คือเรื่องลูกหมูเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อเก่งมากเลยลูกหมูลูกหมีอุ้ยเล่านิทานได้เพราะมากเลยอ่ะอืมอันนี้คุณครูเล่าให้ฟังเหรอครับแล้วลูกหมีก็จำไว้ใช่ไหม
ใช่ครับคุณครูเปิดการ์ตูนให้ดู
อ๋อเปิดการ์ตูนให้ดู
เขาเห็นไงเขาเห็นที่โรงเรียน
อืม
อ๋อ
ที่ ที่
นิ้วหักขาหัก
ที่ห้องน้องลูกหมีมีนักเรียนกี่คนครับห้องน้องลูกหมีอ่ะ อนุบาลหนึ่งอ่ะมีกี่คน ทั้งหมด10 คนเหรอ อ๋อ น้องหมีมีเพื่อนเยอะไหมครับ
มีเพื่อนเยอะมากเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
อืม
เอา นิ้วชี้ไปแตะกับนิ้ว ชี้
อืม
นิ้วโป้ง ไปแตะกับนิ้วชี้เป็นแม่มุม
อืมอันนั้นคืออะไรอะครับ
มุม แม่มุมครับ
แมงมุมอ๋อ
ครับ
นั่นรูปแมงมุมใครสอนน้องหมีอะครับ
คุณครูครับ
อ๋อ
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันถูกหาเลือทน
อืม อื ม
มันถูกฝนไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห่เรือไปรับตา มารีบไปเครื่องฟ้าหามาตามตาลูกว่าว้าวว้าวว้าว
อืมร้องเพลงก็ได้เยอะเลยร้องเพลงก็ได้หลายเพลง
แม่มุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันเหลือใจเหลือทน
อื ม
มันถูกฝนไหล ลงจากบนหลังคา
อื ม
พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห่เรือไปรับตา มาลีไต่ขึ้นฟ้าหามาตามตาลูกวาววาววาว
อืม เก่งครับเก่งครับร้องได้หลายเพลง
วาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันเสือท่าเลือทน มันถูกฝนไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำให้โลกไปรับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า มันหันมาทำตาลุกวาววาววาวเพลงมุมมุมเจ็บจบแล้
อืม โอเค ค่ะเอาแมงมุมจบแล้วปิดคลิปหน่อยสวัสดีครับบ๊ายบายเก่งมาก
ว โอเคครับสวัสดีครับ